9รูปนี้พร้อมกันครับบ่าวสาวหยุดภารกิจอย่างอื่นไว้ก่อนนะครับมาประเคนภัตตาหารตรงนี้ก่อนครับขอเรียนเชิญทุกคู่ครับเริ่มพิธีแรกงานมงคลสมรสคือการประเคนภัตตาหารนี้บ่าวสาวจับจานเดียวกันนะครับเวลาประเคนไม่ว่าจะประเคนสิ่งใดจับด้วยกันนะครับหยิบของจากรถไหนประเคนวงนั้นใกล้ๆนะครับหยิบยกประเคนเลยครับไม่ต้องรอบ่าวสาวจับด้วยกันนะครับ ขอเรียนเชิญทุกคู่ครับ บ่าวสาวนะครับเริ่มพิธีแรกคือการประเคนภัตตาหารตรงนี้ทุกคู่ขอเรียนเชิญครับมาร่วมกันประเคนภัตตาหารนี้ก่อนครับแบ่งกันนะครับจะได้ประเคนทั่วถึงกันนะครับ คนละชุดละชุดพอนะครับ เชิญเลยครับประเคน เวลาประเคนจับด้วยกันนะครับ ชั้นล่างชั้นบนอาหารหวานคาวพร้อมน้ำสามรสนะครับ ช่วยกันประเคนนะครับแบ่งกันประเคนกับพระพิธีทั้ง9รูปนี้ หยิบยกประเคนเลยครับพระคุณเจ้ารูปไหนว่างประเคนท่านนะครับของที่อยู่บนรถนะครับไม่ต้องเลือกนะครับของทุกอย่างต้องประเคนให้หมดนะครับ เตรียมไว้สำหรับพระคุณเจ้า9รูปพอดีนะครับ เชิญเลยครับบ่าวสาวผู้ใดยังไม่ได้ประเคนเดินมาวง5รูปนี้ยังเหลือของให้ประเคนอยู่นะครับ หม้อข้าวยังไม่ได้ประเคนเชิญเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วถอยกลับไปรอที่เดิมนะครับ สำหรับคู่บ่าวสาวที่นำดอกไม้ธูปเทียนมาจากบ้านนะครับ ถ้ายังไม่มีถาดใส่มาก็มาหยิบถาดของโรงพยาบาลไปใช้ ทางเจ้าหน้าที่จัดเตรียมถาดวางไว้ใต้เคาน์เตอร์ด้านหลังพระคุณเจ้านั่งอยู่นะครับจัดดอกไม้ธูปเทียนทั้ง9ชุดใส่รวมไว้ในถาดเดียวกันนะครับซองปัจจัยแนบไว้กับดอกไม้ธูปเทียนแต่ละชุดนะครับเมื่อจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ญาติและผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน ร่วมจบร่วมอนุโมทนาให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวถึงเวลาบ่าวสาวหยิบยกเข้ามาประกอบพิธีจะได้ไม่ต้องมัวรอจบรออธิษฐานอยู่นะครับทางเจ้าหน้าที่จัดเตรียมถาดวางไว้ใต้เคาน์เตอร์ด้านหลังพระคุณเจ้านั่งอยู่นะครับท่านใดที่นำดอกไม้ธูปเทียนมายังไม่มีถาดใส่ก็มาหยิบไปใช้ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วถอยกลับไปรอที่เดิมครับเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะได้จัดสถานที่นะครับ